มหาลัยเชียงใหม่เปิดตัวรถไฟฟ้ารุ่นใหม่ สี่สิบ คัน ที่ศูนย์กลางขนส่งมวลชนมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ศาสตราจารย์คลินิกนายแพทย์นิเวศน์ นันทจิต อธิการบดีมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ เป็นประธานในพิธีเปิดตัวรถไฟฟ้าขนส่งมวลชน มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ รุ่นใหม่ จำนวน สี่สิบ คัน พร้อมกันนี้ได้พาคณะผู้บริหารและสื่อมวลชน นั่งรถไฟฟ้าเยี่ยมชมรอบมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ สำหรับรถไฟฟ้ารุ่นใหม่ นั้นได้ใช้พลังงานไฟฟ้าแบบแบตเตอรี่ เป็นแบตลิเธียมไอออนเพอร์เฟกต์ สามารถใช้งานได้ตลอดทั้งวันต่อการชาร์จหนึ่งครั้ง ให้บริการครอบคลุมทุกพื้นที่ของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ช่วงเวลา เจ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกา วลิศลาทินนา นิวร้อยแปด มวลชนทีวี สำนักข่าวภูมิภาค และนิวมหาชนภาคเหนือ รายงาน